เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ศอรส ขอสรุปรายงานผลการประชุม ประจำวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการ ศอรส ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม โดยคุณสิริมาสุนาวิน คณะทำงานเลขาธิการ ศอรส จะเป็นผู้อ่านสรุปผลรายงานการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญจะแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง ศอรส ได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการเลือกตั้งซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากการเลือกตั้งจะทำให้ความขัดแย้งของมวลชนกลุ่มต่างๆยุติลงและนำมาซึ่งความสงบเรียบร้อยของประเทศซึ่งเป็นภารกิจหลักของศอรส รวมทั้งการเลือกตั้งยังเป็นหลักสากลอันเป็นที่ยอมรับทั่วโลกในวิถีทางการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และศอรส มีนโยบายในการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับผู้กระทำผิดฐานขัดขวางการเลือกตั้ง โดยในวันนี้ศอรส ได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าคดีที่เกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอันเกิดจากการกระทำของแกนนำกปปส.กับพวกเมื่อครั้งการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีดังนี้ หนึ่ง คดีกปปส.ขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคดีแยกเป็นคดีที่เกิดในกรุงเทพมหานครจำนวนห้าสิบเอ็ดคดีและคดีที่เกิดในต่างจังหวัดจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคดี สอง คดีเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบคดีแยกเป็นคดีที่เกิดในกรุงเทพมหานครจำนวนหกสิบหกคดีและคดีที่เกิดในต่างจังหวัดจำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่คดีรวมคดีที่เกี่ยวกับการกระทำผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งทั้งสิ้นสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคดีโดยศาลได้ออกหมายจับให้รวมทั้งสิ้นสองร้อยสามหมายได้ตัวมาสอบสวนแล้วสองร้อยแปดสิบคนทั้งนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งมีจำนวนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม คน อันหนึ่ง ศอรส ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบถึงความรุนแรงของกลุ่มกปปส.ที่ได้กระทำการขัดขวางการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่ผ่านมาโดยในวันเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ประชาชนรายหนึ่งได้ถูกกลุ่มกปปส ยิงได้รับบาดเจ็บที่หน่วยเลือกตั้งวัดเสมียนนารี จนต้องพักรักษาตัวนานถึง สี่ เดือน ซึ่งศอรสได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเคร่งครัดแล้ว ทั้งนี้ศอรสขอเตือนพี่น้องประชาชน อย่าได้หลงเชื่อการชักจูงของแกนนำกปปส ให้กระทำการขัดขวางการเลือกตั้งซ้ำอีก เพราะหากมีการกระทำผิดในลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นอีก ผู้กระทำทุกคนจะต้องได้รับโทษตามกฎหมาย เรื่องที่สอง ตามที่ศอรสได้รับข้อมูลว่ากลุ่มกปปสจะใช้พนักงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐวิสาหกิจหลายแห่ง เข้าร่วมดำเนินการให้เกิดความเสียหายและเดือดร้อนแก่ระบบสาธารณูปโภค หรือกิจการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อเป็นการสนับสนุนหรือช่วยเหลือการกระทำผิดของนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกนั้น ศอรส ได้มีหนังสือถึงผู้บริหารและประธานกรรมการบริหารของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกแห่ง เพื่อสั่งการให้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อป้องกันและแก้ไขเหตุดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ นอกจากนี้ศอรส ยังได้เตรียมการรับมือเหตุดังกล่าว เพื่อป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอีกด้วย ทั้งนี้ศอรสขอเตือนว่าผู้ที่ร่วมกระทำการให้เกิดความเสียหายและเดือดร้อน แก่ระบบสาธารณูปโภคทุกคนจะต้องรับผิดตามกฎหมายโดยไม่มีการละเว้น เรื่องที่สาม ศอรส ขอชื่นชมฝ่ายทหารและตำรวจที่ได้ดำเนินการเจรจากับกลุ่มกปปส เพื่อขอคืนพื้นที่บริเวณกระทรวงมหาดไทยได้สำเร็จ โดยไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้น และศอรส ขอขอบคุณแกนนำกปปส ที่ยอมคืนพื้นที่ดังกล่าว และย้ายผู้ชุมนุมไปยังสวนลุมพินี ซึ่งจะทำให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย สามารถเข้าทำงานได้ตามปกติ เพื่อประโยชน์ของทางราชการ นอกจากนี้ศอรส ขอขอบคุณพระพุทธอิสระที่ได้ประกาศว่าจะคืนพื้นที่การชุมนุมบริเวณถนนแจ้งวัฒนะ โดยจะย้ายไปชุมนุมที่บริเวณหน้าอาคารบีในศูนย์ราชการแทน ซึ่งการย้ายพื้นที่ชุมนุมดังกล่าว จะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจร และลดความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุรุนแรงต่างๆได้ จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from the Center for the Administration of Peace and Order, or the C A P O. The C A P O wishes to inform general public that C A P O has emphasized on the upcoming election set for the twentieth of July two thousand fourteen. The upcoming election would not only end political conflicts, but also bring about peace in the society. The election is also internationally ex- Recognized in democratic society, and it's the C A P O's policy to seriously take legal actions against those who obstruct the election. Royal Thai Police today updated the legal proceedings against those who obstructed the second of February general election. A total of three hundred seventy-one cases has been brought to the authority against those who obstructed the election, and the court by far issued arrest warrants for two hundred and three persons on this charge. A total of two hundred eighty persons have been brought to justice. It was also reported that one thousand seven hundred thirteen election officials were accused of failing to organize previous election. In this connection, C A P O wishes to inform that legal action has been taken against the P D R C co-leaders and the protesters who on the twenty-sixth of January advanced election opened fire to a polling station at the Myanmar Temple with the attempt to obstruct the election. The shooting left one seriously injured, and this incident clearly indicates the violence by the P D R C group. C A P O wishes to request general public not to obstruct the election as convinced by the P D R C co-leaders. And C A P O will seriously take legal actions against those who get involved with obstruction of the election. And moving on to the P D R C's political campaign against the government, it's reported that the P D R C will seek support from state enterprise officials to cause damages to public utility or basic infrastructure. And C A P O has requested executives of all state enterprises to submit a contingency plan for handling the situation. The submission date is set on the twelfth of May two thousand fourteen, and contingency plan has also been prepared in order to prevent the incident as well as to mitigate general public in case of emergency. And serious legal actions will be taken against those who causes damages to public utility or basic infrastructure. And finally, the C A P O wishes to appreciate the police and military for successful negotiation with the P D R C to return the Ministry of Interior to resume its functioning. The negotiation was successfully carried out without violence. The negotiation was also carried out with a lot of people involved, and C A P O also wishes to appreciate the P D R C co-leaders, including Phraพุทธ Isara, who intends to move from Chaengwattana protest site to Building B of the government complex, which will solve traffic problem and minimize risk of violence. And that wraps up today's A P O meeting. And the next press conference will resume again by tomorrow at one P M Until next time, goodbye.
ศอรสจะสรุปรายงานผลการประชุม เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงการทำงานของศอรสอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เวลา สิบสามนาฬิกา สำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ